ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่สารคามนะคะงวดที่ผ่านมาแม่สารคามนะคะ เข้าทั้งสองคลิปนะคะ คลิปแรกเพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นมาบอกว่าแม่ตายแล้วนี่นะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะพาไปออกรถ MU-X หรือรถฟอร์จูเนอร์นะคะ เป็นทะเบียน 9782 นะคะ เพิ่นจำได้คักนะคะ แล้วเพิ่นก็ให้นนทิยาตัด 97 กับ 82 นะคะ แล้วก็ให้เขียนกลับนำ79 กับ 28 เลขออก 28 ล่างนะคะ แม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาบอกเลขงวดสุดท้ายจะไปเกิดแล้ว อย่าลืมซื้ออายุแม่เด้อแม่จะบอกเป็นงวดสุดท้ายอายุ 67 ปีนะคะ ผลปรากฏว่าเลขออก 67 บน 28 ล่างนะคะสำหรับคลิปโค้งสุดท้ายของแม่นางนะคะ ไปนอนอยู่หน้าวันแม่นะคะ เป็นวันพระไปนอนอยู่หน้าผีมาอำละผีมาอำเพิ่นเราก็มาบอกเพิ่นว่าจะบอกเลข ถ้าบอกเลขถือให้มาเลี้ยงนะคะให้มาเลี้ยงวันพุธนะคะ ให้เลี้ยงเรา285นะคะ เพิ่นมักกินเรา285ผลปรากฏว่าคลิปนี้ออก 28 ล่างนะคะสำหรับงวดนี้แม่นแล้วฝันว่าคุณยายทวดกับคุณยายนางตายแล้วนะคะ มาบอกเลขมาเถียงกัน ว่าเลขจะออกตัวนี้ตัวนี้นะคะ จะออกตัวนี้จะออกตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ค่ะ
แม่หวัดดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ก็ได้ยินข่าวว่าบ่สบาย
ค่ะ แม่ไอ้ตัดมดลูกค่ะ
อ๋อเข้าโรงพยาบาลบ่ค่ะ
ค่ะกันแน่นหน้าอกตั้งมื้อผีอำล่ะค่ะ
อื
<laughs> กับมื้ออื่นก็กะว่าสิไปตั้งใจเอาของเซ่นไหว้ซื้ออิหยังไปให้เพิ่นนะคะ
ม อืมสุดยอดอีหลีเนาะอันเดี๋ยวเด้อค่ะนนทิยาเว้าอันนี้ก่อน
ค่ะ
คลิปแรกตอนคลิปแรกที่ว่าแม่ฝันว่าแม่มาบอกสิบอกเป็นงวดสุดท้ายพาไปออกรถอัน MU-X อะเนาะ
ค่ะมิวเอ็ก
ทะเบียน 99782โอ้ยสุดยอดอีหลีออก82 28ล่าง
ค่ะ
เราว่าอย่าลืมซื้ออายุแม่เด้อเน้นอายุ67ตรงๆเลยคลิปแรกเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
บัดนี้วันแม่ไปอันวันพาไปกินอีหยังกันอยู่หน้าแล้วนอนผีอำ
ค่ะอยากกินเหล้า 285ค่ะ
ผีบอกว่าสิบอก เอออยากกินเหล้า285ยังมาออก28อีก
ค่ะอยู่ข้างหน้าค่ะ <laughs> แต่ว่าแม่นบอกโตกลับอันนี้บอกโตตรงค่ะ
อื ม อืมสุดยอดอีหลี
คล้ายๆมาย้ำอะค่ะ แบบว่าก็บ่เคยโดนผีอำหรอกมาเว้าแบบนี้ค่ะคล้ายๆเพิ่นอยากกินเหล้าจังซี้นะคะ
อืม ฝันแม่นคักหายเนาะแต่ว่า FC เฮาก็บ่ทันได้ตามนะเนาะงวดนี้แหล้วค่ะมันแม่ฝันอีกตามก็มี
ค่ะ
FC ทำบุญนำเด้อค่ะ
อ๋อค่ะ
FC คุณ นิพาพร100 บาทนะคะทำบุญกับแม่ไม่ประสงค์ออกนาม
ค่ะ
FC ไม่ออกนาม100
ค่ะ
บาทนะคะนนทิยาทำบุญด้วย
ค่ะ
1,000 บาทรวมจำนวนเงิน
อ๋อค่ะ
1,200 บาทโอนเข้าบัญชีแม่เราเด้อว่างหันไปเช็คบัญชีได้นะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ถูกกับแม่บ้านอีกนะคะ
เอาขอให้ถูกอีกฝันแล้วบ่แม่
<laughs> ค่ะ ฝันแล้วค่ะ ฝันอยู่โรงพยาบาลนะคะ
เว้าจำ ฮะ แม่ไปนอนโรงพยาบาลจักมื้อที่ฝันเนี่ย
ฝันอยู่โรงพยาบาล ไอ้นอนเตียง14นะคะ
ฮะ
นอนเตียง14ค่ะ
แม่เคยไปนอนโรงพยาบาลมันชอบออกเบอร์เตียงบ่ค่ะ
อันก็ส่วนมากก็ออกเบอร์เตียงเลยค่ะนี่เทียสองค่ะ
อื ม เบอร์เตียง14
ค่ะแต่ว่าเนี่ยฝันได้ค่ะวันนี้แต่ว่านอน
อืม อ๋ออันนี้เบอร์เตียง14แล้ว
เตียงอัน14ค่ะ
ค่ะเราฝันว่าจังไดค่ะ
ค่ะฝันว่ายายทวดแม่ของแม่ของแม่เนี่ยตายไป 10 กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มากวดเงี้ยนไห้ค่ะ
อืม
มากวดเงี้ยนไห้แล้วก็มาเพิ่นมากับหมู่เพิ่นสองคนนี่ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมานั่งอันกวดเงี้ยนนั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่วันนี้คิดไปคิดมาอั่นป้าไปทั้งเฮียนว่าซั่นมันจังเย็นจังมีแอร์ว่าซั่นว่าส่วนกันขึ้นทั้งเฮียนน่ะค่ะ
ค่ะ
ไปโศกันเลี้ยงเลขอ่ะ อันเอามาช่วยกันเพิ่นว่ายายทวดว่ามาช่วยกันนั่งว่าเลขสิออกหยังงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยก็มัก72พุ่นละทางนี้ว่า บ่ดิมันสิออก92ดิเพิ่นว่ายายทวดว่า
อืม
มันสิออก92ต่อ มัก72แต่นางว่าซั่นแม่นว่าซั่น มันสิออก92นี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้แหมค่ะ
อ
เถียงกันโสกันนะคะมันก็เชี่ยวมาไปเชี่ยวมามันโสกันเรื่องเลขว่าซั่น
ืม
ว่าจั่งซี้ไหมค่ะ
ยายบอกว่าเลขจะออก92
ให้ปวดนะคะแต่ว่าหมู่เพิ่นว่า มัก72หมดแล้ว
อ๋อ
จั่งซี้ไหมค่ะ
อัน หมู่เพิ่นตายไป
ตายแล้วค่ะตายเป็นเซี่ยวกันนะคะคล้ายๆตายไปหลายปีแล้วค่ะเพิ่นชวนกันมา
อืม
กวดเยี่ยมสินะคะ
มาแล้วมาเว้ากันเว้าให้แม่ได้ยิน
ค่ะแม่นค่ะแบบว่าแม่ก็เลยว่าโอ๊ยจะบอกแห้งเลยอยากไรอยากไรได้สิบ่เสียวเลขให้อยู่ว่าซั่น
ค่ะ อืม
ได้เอากับตัวที่เว้านี่แหละ อันนี้นาง72ของแม่เนี่ย92ว่า
ต่างคนต่างตายแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะมานั่งอันอยู่ท้องเฮียนน่ะค่ะ
อืม ผีแม่นางบอก72ผียายบอก92
บอกกัน92ค่ะตกนะคะ
อืม อันเราเพิ่นตายอายุเท่าไหร่สองคนนี่อันยายกับยายนาง
ยาย ค่ะยายทวด106 ปีค่ะอันเกิดหาสมัยค่ะ
โอ้มี106
100 ปีแมนค่ะยายคนนี้สุดยอดบ่มีโรคบ่มีภัยเลยค่ะคล้ายๆว่าตายโรคชราเนี่ยค่ะ
อืมคนบุญคนบุญ ตาย
คนหนึ่ง
ยาย
102 ปีค่ะ
อื
คนหนึ่ง102 ปี
มยาย ตายอายุ
อัน
106ปี
ค่ะ106 ปีแต่ว่าผู้หนึ่ง102 ปีค่ะ
ยายนางบ่102ปี
แม่นค่ะแต่ว่ายายทวดนั่น
แม่
สิ
คือ
106 ปีคนหนึ่ง102 ปีค่ะ
ยายนาง
ที่คน แบบยืนๆเนี่ยค่ะว่าได้เป็นโรคเป็นไข้ไกลๆว่าชราไหมค่ะ
ยายนางอายุ
100 ปี
102 ปี ยาย
ยายทวด106 ปีค่ะ
อืมยายทวด106ปี
ค่ะเกิดหาสมัยเลยค่ะยายทวด
ป๊าดสุดยอด
นี่ที่สองที่ค่ะที่มาเข้าฝันค่ะไอ้ยายทวดค่ะ
ยายทวดมาเข้าฝันนี่เคยแม่นบ่
ไอ้ยายทวดมาครั้งแรกตอนที่ว่ามันออกกัน690นี่ยังข้างล่าง60นะคะที่ว่าศูนย์บนสูงดังค่ะเพิ่นก็คือบ้านเลขที่90เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันยายจูงสร้างเขาเฮียนก็เลยซื้อ 9 90 60นะคะมันก็เลยได้สองเด้งนะคะมันคล้ายๆว่ามันมีศูนย์บนศูนย์ล่างนะคะ
ค่ะ อื ม
จูงอันสร้างใหญ่เขาเฮียนนะคะเขาเฮียนเพิ่นนะคะบ้านเลข
สรุปว่ายายทวดบอกว่าเลขเพิ่นเถียงกันกับยายนางยายนางที่มานำกันนี่เพิ่นเถียงกันว่าเลขจะออก92ยายนางว่าจะออก72
ค่ะเถียงกันนะคะมามักไผมักมันคล้ายๆนี่ล่ะมันสิออกของอันยายนี่ล่ะบ่แม่นบ่แม่นมันสิออกเลขกันยายนางนี่ล่ะเถียงกันนะคะ
อืม มาเถียงกันให้ได้ยิน
นี่ก็ อยาก ในห้องใส่เพิ่นโอ้ยอย่าบอกแฮงเลยอยากไล่ซั่นอยากไล่ยังได้บ่เอาบ่เลขกันซั่นมันสิออกตัวนี้มันสิออกตัวนี้ว่าจังซี่ไหมค่ะยายทวดนะคะ
อืม โอ้ยายทวดว่าเลขจะออกตัวนี้คือ92มันบ่ค่ะ
มันมา92อันยายนางมันมากัน72สิไหมคะเถียงกันนะคะ
อื เถียงกันตายแล้วแต่ว่าเบอร์เตียงที่แม่สารคามไปนอนอยู่โรงพยาบาลนี่เบอร์เตียง14เคยไปนอนโรงพยาบาลแล้วชอบออกเบอร์เตียง
ค่ะ
แต่ว่ายายทวดมาบอกว่ามาเถียงกันกับแม่กับยายนางต่างคนต่างตายแล้วเนาะมาเถียงกันว่ายายทวดว่าเลขจะออก92ยายนางว่าเลขจะออก 72แต่ว่าอายุยายทวดที่ตายแล้วตอนตายนะยายทวดตาย106ปีคุณยายนางตายตอนอายุ102ปีนนทิยาลองถูกบ่แม่
ค่ะ แม่นค่ะ
ป๊าดทั้งหมดทั้งมวลนี่แม่มักคู่ใดส่วนตัวแม่แม่เป็นคนแม่นเลขเนี่ยเอา ให้ FC เพิงบารมีนะ
แต่ว่าเว้าซื้อนะคะว่ามันยาบ้านเลขที่เนี่ย15นี่ค่ะที่ลงไปค่ะ
อ๋อเพิ่นไปกวดเฮียนเนาะ
บ้านเลข แม่นค่ะว่ามากวดเฮียนนะคะมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้จังซี่มานี่เพิ่นเมียเพิ่นก็เลยพากันขึ้นข้างบนสิแม่ค่ะ
อื ม โอ้เลขบ้านเอาจังบ่ได้ถามอีกแล้ว FC
ค่ะ15
เลขบ้าน15
ค่ะ
ส่วนโตแม่มักอันใดเอามันมีเบอร์เตียงมีเลขบ้านมีเลขย้ายเถียงกันว่าเลขจะออกตัวนี้ตัวนี้แล้วก็มีอายุย้ายแม่มักตัวใด
ค่ะ มัก92กับ106นี่แหละค่ะเพราะว่าวงไว้หรอก้ค่ะ
โอ โอ้แม่เน้น92กับ106เว้าก็เว้าแล้วเลข106เคยออกสองงวดต่อกัน
ค่ะอ๋อแต่ว่าของยายมัน106หรอกค่ะคิดว่ามักก็มักแบบว่ามันอายุเพิ่นยืนจังซี่นะคะก็เลยมักค่ะ
เคยออกอยู่ อื ม อืมเพิ่นพากันไปกวาดบ้าน
แต่ว่า กัน 62ไว้นำนะคะหาเทียมันปีนลงจังซี่ไหมคะ
กวาดเมื่อย อ๋อกัน
ค่ะกัน 62ค่ะแม่นค่ะ
62 เดี๋ยวเด้อค่ะ กัน
แปลว่ามันตัวเดียวกันนะคะ
62
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวนนทิยาสรุปเด้อค่ะ
ค่ะ
สรุปพ่อแม่พี่น้อง FC ฟังดีๆดูดีๆนะคะแม่นางนี่เป็นคนแม่นมากๆนะคะเขาทั้งบนทั้งล่างอ้าวงวดนี้แม่นางเข้าโรงพยาบาลนะคะนอนเบอร์เตียงเบอร์14ฝันว่ายายทวดมากวาดบ้านให้เลขบ้านเป็นเลขที่15นะคะกวาดไปกวาดมาเพิ่นเมื่อยยายทวดกับยายนางตายแล้วนะคะเมื่อยแล้วเพิ่นโซกันว่าเลขจะออกตัวนี้คุณยายทวดโซว่าเลขจะออก92คุณยายนางว่าจะออก72นะคะเพิ่นตายเป็นผีสองคนเถียงกันตอนที่ตายเนี่ยยายนางอายุ102ปียายทวดตายอายุ106ปี
ค่ะ
แต่ว่า62นี่แม่ให้กัน92ตีลังกามันบ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะยานตีลังกาก็เรียกกันไว้
แต่ว่าโตทั้งหมดทั้งมวลนี่แม่เน้น92กับ106แม่นบ่ค่ะแม่
แม่นแม่นค่ะค่ะ
อ้าว ซื้อสลากกินแบ่งไว้จักใบแล้ว
บ่ทันได้ไปไสค่ะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมื้อนี้มื้ออื่นก็สิไปเลี้ยงอันเรา285ให้เจ้าที่แล้วค่ะ
โอ้แม่
ค่ะวันพุธค่ะ
ถูกโชคดีเพราะได้ซื้อเหล้าเลี้ยงเพิ่นอยู่แม่นบ่ค่ะ ผีจังใดคือมาฮู้เลข2อันคือฮู้ว่าเหล้า285ก็มางึดแท้
อัน เว้า อันเพิ่นก็มาเข้าฝันเพิ่นว่าอยากกินเหล้า285มื้อนี้ก็เลยไปสืบเบิ่งว่าที่เป็นที่มาเป็นใดพ่อก็เลยเว้าให้ฟังว่าคนบ้านอื่นงัวเพิ่นเสียน่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นเลยซื้อเหล้า285มานั่งกินอยู่นี่หัวฟาดโอ่งตายคาเถียงนาเพิ่นบ่กล้าเว้าฟังเพิ่นย้านย้านจังซี้นะคะ
อ๋อย่านว่า
ย้าน
บ่กล้านอนเนาะเอาแม
แม่นค่ะ บ่กล้านอนซี้นะคะ
่ โอ้แสดงว่าผีตนนั้น
แม่นค่ะ
เอาแล้วเฮาไปเลี้ยงเพิ่นเพิ่นสิมาบอกอีบ่นอนนี่เนาะ
เพิ่นตาย ถ้าจะไปเลี้ยงเพิ่นก็บ่แน่ค่ะเพราะว่าไปเลี้ยงเพิ่นท่านสิไปมื้ออื่นสิแหมค่ะสิได้
แม่นมื้ออื่นวันพุธเนาะ
เอาเงินไปซื้อ 285อิหยัง แม่นค่ะแม่นค่ะ
วันพุธอ้าวพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใดอยากร่วมซื้อเรา285อยากซื้อของไหว้ซอยแม่สารคามก็โทรมาคอมเมนต์มาเด้อค่ะนะคะอ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้
ค่ะ ค่ะ
FC สวัสดีแนวทางของแม่นางนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะแนวทางของแม่นางนะคะนนทิยาจะสรุปนะคะเพิ่นบ่สบายเพิ่นนอนเตียงเบอร์14นะคะ แล้วเพิ่นฝันนะคะฝันอยู่โรงพยาบาลฝันว่าคุณยายทวดกับคุณยายนางนี่ตายแล้วมากวาดบ้านให้เพิ่นนะคะมาทำความสะอาดบ้านมากวาดบ้านให้บ้านเลขที่15นะคะ แต่บ่เข้าโรงพยาบาลนอนเตียงเบอร์14แล้วเพิ่นกวาดได้แล้วเพิ่นเศร้าเมื่อยนะคะผู้เฒ่านะคะ อายุ100กว่าปีตายแล้วทั้งสองคนมาเถียงกันว่ายายทวดบอกว่าเลขจะออก92นะคะคุณยายนางบอกว่าบ่แม่นเลขจะออก72นะคะ แม่นางก็เลยบอกว่ามาโซกันยังอยู่นี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นหนวกหูเพิ่นอยากได้เพิ่นบอกว่ากะโซกันมาบอกเลข บ่เอาที่สิบอกเลขนะคะสำหรับอายุคุณยายทวดอายุ106ปีตอนที่ตายนะคะอายุคุณยายนางตอนที่ตายอายุ102ปีนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่แม่นางเราบอกว่าเราเน้น106นะคะ กับ 92 นะคะค่ะกันกลับหัวก็คือ 62 นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของแม่นางแม่สารคามนะคะ